ไงรูปตัวเองลงเยอะไหมล่ะ
อะไรนะคะ
รูปตัวเองลงเยอะไหม
ลูก ยังไม่ได้ดู <laughs> ยังไม่ได้ตอบไลน์อยู่ค่ะโอ้โห
<laughs> จริงว่า
ฮอตมาก
อุ้ย อุ้ย
มากเลย
ต้องตอบ3 วันอะ พรุ่งนี้
ตอบ 3 วันก็ไม่หมดเนี่ยโอ้โหเยอะมากเลย
อ่ะเป็นไง มันก็ได้อย่างที่เราซ้อม
ใช่ค่ะเราก็เตรียมตัวมาถือว่าค่อนข้างดีเลยค่ะเพราะว่าปีที่แล้วเราก็แบบซ้อมมาดีแต่ว่าเราไม่ได้ไปแข่งปีนี้ก็ <laughs> ปีนี้ก็ได้มาแข่งแล้วเราก็ทำเต็มที่เลยค่ะวันนี้แบบ ดีทุกคนเลยค่ะ
ยังเหลืออีกหลายนัดเนาะ
ยังเหลืออีกหลายนัดค่ะทุกคนรอชมได้เลยค่ะนี่แค่น้ำจิ้ม
<laughs>
นี่แค่น้ำจิ้ม
อ่าอย่าอ่ะ
ฝากทุกคนเชียร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะเราก็จะทำเต็มที่ค่ะ
โอเคอ่ะขอบคุณน้องบีมนะคะให้น้องได้ตอบไลน์ต่อนะคะไม่งั้นเดี๋ยวกลายเป็น4 วันค่ะ ก็พรุ่งนี้ยังมีเวลาพัก1 วันนะคะ ก็ตามที่โค้ชแจ้งก็คือ ก็มีซ้อมช่วงเช้านะคะ แล้วก็อาจจะ ศึกษาเกมกันนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็ ช่วงเย็นก็น่าจะเป็นเทรนนิ่งนะคะ ได้ ฟังแล้วก็เหมือนโค้ชบอกว่า เรา รับบอล ได้ดี นะคะโดยเฉพาะบอลเสิร์ฟก็ทำให้ เกมรุกอย่างอื่นมันก็ไหลตามที่ซ้อมเอาไว้นะคะก็พรุ่งนี้พัก1 วันแล้วก็ถ้าจำไม่ผิด ก็นัดต่อไปก็จะเจอกับเซอร์เบียนะคะนัดที่2นะคะก็ ถ่ายรูประวังโควิดกันหน่อยเนาะโอเคก็เดี๋ยวมีโอกาสก็จะ ช่วยเตือนน้องๆนะคะแล้วก็ที่นี่เขาก็ไม่ค่อยใส่แมสใส่อะไรกัน เท่าไหร่ นะคะ ก็ โอ้ย
ค่ะ
ใครอะคะ
ศูนย์อีก
โอ้ยแฟนคลับอ่ะ
แมตช์หน้าเอาอีกค่ะ แมตช์หน้าแบบปังเดี๋ยวปังๆแบบนี้เลยค่ะ
แบบนี้ยังโมโหอยู่นิดนึง
แมตช์นี้ยังเก็บไว้ก่อนนิดนึง
ยังเก็บไว้ก่อนยังเก็บไว้ก่อน อุ้ยอยากออกอึ๊บไป
เห็นอยู่วันนี้มีคนโพสต์เฟซบุ๊กอยู่
เดี๋ยวแมตช์หน้าเจอเลย
มาหน้าจอ
สตาฟอะมานั่งดูเต็มเลยอะเสื้อสีฟ้า
ก็มีแฟนคลับนะคะของหลายๆคนโทรตรงทางไกลมานะคะเมื่อกี้ในห้องแต่งตัวก็
นั่งแบบ
พี่แข นะคะรัศมีแขก็
หายไปนานเลยค่ะ
โทรมานะคะ คนนี้ก็มีแฟนๆข้างสนาม ขอถ่ายรูปเยอะมากลมปีบนะคะกว่าจะเข้าห้องได้ นะคะอ๋อ19 love love โอเค นะคะ ขนลุกค่ะ ก็
กำลังนึกอยู่ว่า
อ๋อพอเห็นนาฬิกาปุ๊บง่วงเลย
อ่า
ดูนาฬิกาเมืองไทยปุ๊บง่วงทันทีเลยตาปลือเลยจริงๆด้วย <laughs> ยังเหมือนปรับตัวอยู่เนาะ เพราะเห็นนาฬิกาแล้วแบบโอ้ยมันต้องนอน <laughs>
มันใกล้จะถึงเวลานอน
ก็ดู happy อะดรีนาลีนหลั่งกันไปนะคะ นี่ขนาดเก็บนะบิกนะคะก็ พูดถึงใส่หน้ากากนี่จริงๆทีมชาติไทยก็ใส่หน้ากากกัน
เก้า
ตลอดเลยนะคะ
ดีใจเราชนะ
แต่ก็เดี๋ยวช่วงถ่ายรูปนี่ก็
ยังไม่ได้ชนะและดีใจ
มีโอกาสก็จะแจ้งจะเตือนน้อง
หันไปยิ้มแบบ ชนะแล้ว
กันนะคะ ขอบคุณมากทุกๆกำลังใจและทุกคำเตือนด้วย
แต่น้องๆมา
นะคะ
หน่อย
เสียดายไม่ได้ดูโอ้เสียดายจริงๆ ก็ เพิ่งจะเริ่มต้นนะคะยังมีอีก11นัดนะคะส่วนสนามนี้ก็ยังเหลืออีก3นัด
เอาคืนตีขนาดนี้ไหลหน้ามาชนะได้ คืน
โอ้ยน้ำตาไหลเลยเมื่อกี้ พี่แขรัศมีแขก็น้ำตาไหลนะคะที่เขาโทรมาเขาบอกเขาแบบ ปลื้มปิ่มเห็นฟอร์มขนาดนี้ นะคะ
เราเกิดแม่ดูเล่นมาสองเล่นเอากลับคืนมาก็เลยย้อนกัน
โอเค
ก็ต้องรอ
ได้ค่ะเดี๋ยวจะแจ้งโค้ชเรื่องใส่หน้ากากจะได้ช่วยกันเตือน
ข้ามไปแล้วนะก็เห็นว่า4-2เพื่อนแต่คิดว่า
น้องๆรุ่นใหม่ยังมีอีกหลายคนนะคะที่ ยังไม่ได้สัมผัสสนามนะคะ แต่ก็เชื่อว่ามันก็เป็นแท็กติก นะคะนัดแรกก็ ถ้ามองโดยส่วนตัวก็เอาชัวร์ไว้ก่อน
หัว
นะคะ
วันนี้บีผมอ่ะชมมาแอบดูแล้วกันเลย
แล้วก็ เรื่องความเป็นทีมเวิร์กนี่ก็ ไม่ต้องห่วงนะคะ ดูแล้วไม่ว่าในหรือนอกสนามก็
คนเห็น
สุดๆเลยนะคะ เหมือนรวมตัวกันมานานนะคะชุดนี้
คือกล้องมาซูมแอบเห็นกล้องมา
สลับเข้าออกกันก็2ปีได้นะคะเพราะว่า เป็นชุดที่จะได้ไป VNL ครั้งที่แล้วแล้วก็ไม่ได้ไป ก็ขอกำลังใจ ส่งมาได้นะคะเดี๋ยวหลังจากนี้น้องๆก็จะได้อ่านกันจะได้รับทราบกัน นะคะ เราไม่ขอเดินไปนะคะเพราะว่า มันไกลแล้วก็อยู่บนรถด้วยนะคะ ก็ที่นี่ตอนนี้
คือเขามุมเยอะจริงๆกล้องสนาม
กี่โมงเนี่ย
รอบเลยอ่ะกล้องอ่ะกล้องถ่ายทอดสดอะรอบเลย
4 ทุ่ม ก็ประมาณ6โมงเย็น
กล้อง
นะคะ
ก็มีกล้องข้างซ้าย
ก็ยังสว่างโล่งโจ้งอยู่นะคะจนกว่าประมาณ2ทุ่มอะค่ะถึงจะ
มันขึ้นไอ้
เริ่มมีข่าวว่าจะมืด
เสื้อสีแดงก็มองอยู่
นะคะ นัดหน้าเจอเซอร์เบียรู้สึกว่าจะเล่นเร็วนิดนึงนะคะ
แอบ
บ่ายโมงของที่นี่ถ้าจำไม่ผิด
แอบ เกมนิดนึง ฝั่งตรงข้ามอะมีนินทาด้วยอะ แล้วเขาก็เหมือนเขาก็หัวเราะหนูอย่างเงี้ยแล้วหนูก็ครับหนูก็พูดอย่างเงี้ย
ผู้เมาใครหมายถึงใครฝั่งตรงข้าม
หมายถึงฝั่งตรงข้ามคือเบอร์หก
อ๋อเบอร์หก
เบอร์หกบัลแกเรีย ตัวหน้าที่เขาเซนเตอร์อยู่แล้วเขายืนหน้าตาข่ายแล้วหนู แล้วเขาก็เหมือน <laughs> ยิ้มอ่ะแล้วเขาคุยกันกับเซนเตอร์อะแล้วหนูก็แบบครับหนูก็ทำได้อย่างเงี้ยครับ แล้วมันเป็นจังหวะที่พี่เอก็ตะโกนบอกว่าเซนเตอร์อยู่ตรงนั้นนะซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็มองหน้าเขา
พี่ชอบดูโค้ชเขา โค้ชเขาหน้าเหมือนมิสเตอร์บีน
มันใครคะ
<laughs> มิสเตอร์บีน
โอ้ใช่
เออ
หนูเห็นอยู่
เธอสังเกตว่า
ใช่หนูเห็นอยู่
เหมือนนะเหมือนจมูกเหมือนเลยอะ
เขาบอกมีกันของเขาอะให้รอก่อนอย่าเพิ่งจำนะ
จะ
โอ้ไม่
ดูเขาเครียดนะแต่พี่ก็ดูขำเพราะว่าพี่ดูมิสเตอร์บีน
บอกว่าวิ่งก่อนนะวิ่งก่อนนะ คุณจำนะใช่เซนเตอร์
เขาดูเครียดแต่พี่ขำไงเพราะว่าเหมือนมิสเตอร์บีนไง
ลักษณะท่าทางเขาอะนะ ไม่ทัน อ๋อ
ฮาวันนามาวันนา อาวันนาคอมเมนต์แทนพี่หน่อยว่าทำไมโค้ชบัลแกเรียถึงเหมือนมิสเตอร์บีน แต่เหมือนจริงเหมือนจริงไม่ได้อะไรก็คือแบบเขาคล้ายอะเนาะ พอเขาเครียดแล้วพี่ก็ยังขำอยู่เพราะว่าพี่นึกถึงมิสเตอร์บีน พี่นาก็มาคิดถึงพี่นาจังเลย
คิดถึงพี่นาจัง
5 โมงโอ้แต่
อ่ะเห็นไหม
อุ้ย
อาหาร
บีมก็บอก
ร้านอาหารน่านั่งมากเลย
5 โมง5 โมง5โมง 5 โมงนี่ดูโรงแรม
น่านั่งเพราะร้านอาหารหรือว่าน่านั่งเพราะว่า
นี่อ่ะ
เฮ้ยห้างอยู่ตรงนี้เอง
<laughs>
โรงแรมหนู
เดินมาก็ได้
ที่นี่ล้วน
เราเจอ shopping mall แล้ว
ว่า
ที่ใกล้เรา
อันเนี้ยเป็นเหมือนแบบเป็น
อ่า มีครั้งหาช้อปปี้มอลช้อปปี้มอล
บ้านน้อง
จริงๆอ่ะถ้าเดินไปหลังโรงแรมอ่ะไม่ไกล
ใช่นี่โรงแรมอะไรตรงนี้
มารีรอ
เออ ว่า
Next Level อยู่หลังโรงแรมเรา
มารีออส
เลิศ
ที่ตั้งเรียนตรงนั้น
เลิศ ร้านรวงตอนเย็นนะคะ
โรงแรม Next Level อยู่ตรงนั้น
อุ้ยคาฟู มินิมาร์ท
แล้ว
คาฟูซูเปอร์
รอบๆน่าจะเป็นศูนย์กลางของ
เฮ้ยร้านขายยา
คนมา
อ่า
ของอารมณ์
อันเนี้ยจริงๆอันเนี้ยก็ไม่ไกลนะเหมือนเดินข้ามมาหน่อยนึง
ค่ะ
แล้วที่นี่คือมืดจริงๆคือ3 ทุ่มครึ่งอะค่ะ
แต่ข้างหลังอะค่ะมัน
เดี๋ยวจะเอกับโค้ด
ข้างหลังมันจะเป็นห้าง
แต่เช้า
ใช่
เล็กๆเอาละเริ่มถึงละ
เร็วมากเช้าเร็วมากแบบว่ามืดสว่าง ปิดเลย
พี่ผู้ทำผมน่ารักมี แฟนคลับชม
อ๋อขอบคุณมากค่ะ มืดจริงๆอะ3 ทุ่มครึ่ง แล้วหนูก็นอน
บีบครวญเพลง
แล้วหนูง่วง ว่านี้เอ้ย
ปิ่มก็มองก็แบบซ้ายขวาแบบตื้อตื้อตื้อ
ตื่นสาย มันกลับบ้านหนูตื่นสายแต่ว่า เหมือนกับ นอนเร็ว
เมืองสวย
บ้านเรา อะไรเงี้ยถ้าเทียบกันก็คือเช้า
ขอสั่งสเต็กได้ไหม
อันนี
ไอ้ที่
้
นอนเร็ว ก็นอน
อยากเจอพี่เพียวพี่เพียวนั่งอยู่ด้านหน้ากับพี่วาน เดี๋ยวถ้าลงแล้วได้เจอก็โอเค
ไม่ชอบเลย ง่วง หนูก็เลยพยายามไม่นอนแต่นอน สามทุ่มครึ่งแต่มันไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วแบบใส่หัวใส่หน้า ตาแดงน้ำตาไหลหาวไม่ไหว
เราทานข้าวเลยป่ะคะเนี้ย ฮะ บิ่มรู้ไหม เราทานข้าวเลยป่ะคะ
เขาจะเข้าไปส่งเหรอ
เที่ยงคืนใช่ไหมหนูง่วง
เที่ยงคืนแล้วเหรอคะ
ก็เลยแบบ
เอ้ยไม่ใช่
หนูก็เลยง่วงแบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เราทานข้าวเลยป่ะคะ
ได้ค่ะ
น่าจะ เนอะน่าจะเนอะน่าจะทานข้าวเนอะ
กินเยมาแล้วอะ
แก่ แต่อากาศมันแห้ง
เราลงตรงนี้เหรอคะ
ใช่เหรอ
ลงมา
Thank you.
เราทานข้าวเลยป่ะ
น่า
น่าจะใช่อ่ะเนอะเวลามันได้เนอะ พี่เอคะพี่เอ
เข้าไม่เสียตังค์ใช่ไหมคะเข้าได้เลยใช่ไหมคะ
สาวสวยแห่งวงการ
เราต้องเอาการ์ดอะไรไปไหมคะ
อะไรคะพี่ยุ้ย
สาวสวยแห่งวงการ
เหนื่อยจังเลยขอกำลังใจ
อุ้ย ออนไม่ไหว ออนไม่ไหว
ไม่เห็นได้ยินเสียงพี่ยุ้ยเลยวันเนี้ย
ฮะตรงไหน
ไปเปลี่ยนชุดแล้วลงมาเลย
โอ้โห มันจะส่งข่าวมั้งเอ๊สิ เชียร์อยู่
มัน ระวังรถนะคะ ชั้นสองเหรอคะ ใช่ค่ะเป็นเกี่ยวกับกินข้าวค่ะอ้าวกิน เสร็จแล้วก็มากินข้าวเลยดิ
กินข้าวทุ่มหนึ่งนะคะ
เอาเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ขออนุญาต30นะคะ
ขออนุญาต30คนเนี้ยเจ้าแม่ เขาบอกก่อนเลยว่าจะ30นะเออะ แล้วก็30จริงเด้ เนี่ยดูนะ อุ้ย ก่อนเข้าโรงแรมนะคะถึงขั้นนี้กันเลย เอาเลยค่ะ อ่ะหนุนหนุนกันไป หนุนหนุนกันไป เดินไม่ทันสาวๆเดินไม่ทันน้องๆแล้ว นะคะ บัลแกเรียตามมาแบบเหงาๆ พี่ ปิมใจร้ายอ่ะ <laughs> จริงวะ รู้สึกงั้นด้วยเหรอ
เริ่มบีนกันแล้ว
เริ่มเองกันนะเพราะแบบเขาทำอะไรยากอะเนอะเราว่าเราเป็นเราเราก็อึดอัดอะ
เพราะลูกนั้นน่าจะเอสแค่500
พรุ่งนี้ <laughs> พรุ่งนี้หวยจะออก3พอแล้วเนอะ แม็กนัมไป
เฮ้ยชนะ3แมตช์รวดเดี๋ยวให้ไปเดินห้าง
อุ้ย เนี่ย สินบนนะขนาดนี้
บอกไม่ได้บอกไม่ได้
อุ้ยถ้า3แมตช์อะอย่าว่าแต่ห้างเลยเราว่า <laughs> ไม่น่าจะพอนะ พอไหมพอไหม อ่ะโอเค bye bye ส่งน้องๆนะคะขอบคุณที่ติดตาม เชียร์และชมนะคะขอบคุณ